สวัสดีค่ะ วันนี้ Simat Solar Energy เราจะมาพูดถึงเรื่อง String Inverter versus Micro Inverter หากเรานำตัว Inverter มาเทียบกันแบบ Apple to Apple คงจะหนีไม่พ้นการนำเอา String Inverter มาเปรียบเทียบกับ Micro Inverter อย่างแน่นอน String Inverter จะต้องมีตัว Power Optimizer หรืออุปกรณ์ที่ใช้สำหรับมอนิเตอร์แบบรายแผงติดตั้งเข้าไปด้วย ถือว่าเป็นอีกหนึ่งต้นทุนที่ต้องจ่ายเพิ่มเข้ามาในการติดตั้งโซลาร์เซลล์ หากเปรียบเทียบราคาแบบบาทต่อวัตต์ เมื่อทำการติดตั้งไมโครอินเวอร์เตอร์ถือว่ามีราคาที่ถูกกว่า เพราะเราไม่ต้องเพิ่มตัวอุปกรณ์มอนิเตอร์แบบรายแผงเข้าไป โดยที่แผงโซลาร์เซลล์ทุกแผงที่ต่อเข้ากับไมโครอินเวอร์เตอร์นั้น สามารถมอนิเตอร์ได้เลย โดยไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติม สิ่งที่เราจะได้เมื่อซื้อไมโครอินเวอร์เตอร์หนึ่งตัว เราจะได้อินเวอร์เตอร์ตัวแปลงกระแสไฟ Rapid Shutdown ที่อยู่ในตัวของไมโครอินเวอร์เตอร์ มอนิเตอร์ พี วี ดูสถานะแบบรายแผงที่มีอิสระต่อกัน และสายเคเบิล เอ ซี โดยสินค้าที่ทาง Simat Solar Energy จัดจำหน่าย เป็นไมโครอินเวอร์เตอร์จากทาง hoymiles ที่เป็นแบรนด์อันดับหนึ่ง เป็นที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในยุโรป และหากเราเทียบกันแบบตรงๆแล้วไมโครอินเวอร์เตอร์จึงมีความคุ้มค่ากว่าและปลอดภัยกว่าอย่างแน่นอน ไมโครอินเวอร์เตอร์หนึ่งตัวจะมีขนาดใกล้เคียงกับ iPad แต่มีขนาดที่หนากว่ามาก มีน้ำหนักอยู่ที่ สี่ กิโลกรัม จึงสามารถติดบนหลังคาได้เลย และอุปกรณ์รวมถึงสายเคเบิลต่างๆ ก็ได้รับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี หกเจ็ด คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามกันด้วยนะคะ สนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์ พิมพ์ และค้นหา Simat Solar Energy กันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ